เฮ้ย
เฮ้ยทำไปเล่นไป ไม่ถูก
คุณทำไมวะ ต้องมีสักอัน
โคตรลุ้นอ่ะ
มีเชิงอ่ะ
ไม่ถูก
เออมีเชิงแต่ไม่ถูก มีเชิงไง ชอบเมา
ไม่ถูก
ลุ้นอ่ะ
ไม่ถูก ไม่ถูก อันนี้เดี๋ยวใบหนึ่งกระป๋องถ้าถูก ถูกหนึ่ง
แค่กระป๋องเดียวใช่ไหม
บอกใช่บอกแค่กระป๋องเดียว ไม่ถูก ไม่ถูก
ถูกเลยไม่ถูกเลยอ่ะ ไม่ถูกเลย โอ้ขอโทษ
ถูกหนึ่งกระป๋อง ไม่ถูก ถูกหนึ่ง ไม่ถูก
ไม่สนุก ส้มใช่ ส้ม
ไม่ถูก
เอ้ย
เอาหนึ่งหายไปไหนแล้วหนึ่งอะ
อุ้ยถูกหนึ่ง
นี่พูดแบบนี้กำลังจะถูก
<laughs>
ไม่มีอยู่จริง
อ่ะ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 
ลังเล
เอาเส้นดีๆนะ
อุ้ยไม่ถูกเลย
โอ้ย
เดี๋ยวหันหันกระป๋องกลางสีหันสีฟ้ามาทางอ่า ไม่ถูก
โอ้
แน่เอา
เราไหวแอะ
ไม่ถูก
ทำหน้าลุ้นมากอ่ะ
เอาเอาเอา
มีลุ้นกับหนูอีกอ่ะ
เอาหนึ่งหายไปแล้วหนึ่งอ่ะ
ไม่อันนี้ถูกหนึ่งอยู่
เอาหนึ่งหนึ่งอ่ะน้องบอกน้องด้วย
ถูกแค่หนึ่งอัน
เอาถูก
บอกได้แค่หนึ่งไง
เออ
ไม่ถูก ถูกหนึ่งอัน ถูกหนึ่งอัน
เอ้ย
เอออย่างเงี้ย
สีนี้แน่เลย ใช่แน่
ใช่เปล่า
ๆไม่รู้
ถูกหนึ่ง
ก็รู้น่ะระวังเขียวอะโกโก้น่ะ
ถูกหนึ่ง
โกโก้
ถูกหนึ่ง
จะพูดสองจะพูดสอง
ไม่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 มีสองนะ
บอกสองไม่ได้ ถูกหนึ่ง
เฮ้ย
ถูกหนึ่ง
น่าจะหนึ่งจริงอะ
ได้บอกได้แค่นี้ แต่มีรอบนึงอะเกือบถูกแล้ว
เฮ้ยรอบไหนเนาะ
ถูกหนึ่ง
ไม่อย่างนี้หนูก็ไม่รู้เลยจำไม่ได้ละ
สักรอบเลย
ถูกหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ เก็บรู้ผิดหมดเลยนะ
ไม่ถูก ถูกหนึ่งอันเหมือนเดิม
อ๋อใช่ไหม
ไม่ถูกครับ ไม่ถูก
พลังงานใจ น่าลุ้นละน่าลุ้นละ
ไม่ถูก แต่เนี้ยถูกหนึ่งเหมือนเดิมนะ
ก็คือน่าจะหนึ่งจริง
น้องน้องมันจำได้แล้วว่าถูกหนึ่งอะ
ไม่ถูกครับ
โอ้ยอะไรกันนี้ ว่าเซาเหรียญกับบาท
ไม่ถูก
จำไม่ได้ละ
ไม่ถูก
เฮ้ยน่าเอาลุ้นจังวะ
ไม่ถูก
อันนี้เคยเป็นละ
ใช่เปล่า
จำได้
ไม่ถูก
อันนี้คือหนึ่งยก
ถูกสอง
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนาะ
ไม่รู้
อย่าขำ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเลย
ถูกสอง
หกสอง
อ๋อ อย่างนี้ ไปเร็วดีหน่อย เฮ้ยหาสิแตกแมวบอก
เอาบอกว่าหูแหม
ถูกหนึ่ง
เฮ้ย
อืมอืม
ก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าลองดูดูผิดอะไร
ถูกสอง
เฮ้ยมัน เฮ้ย
เอ้ยน่าถูกละ
ถูกหนึ่ง
ฮะ ว้า
เป็น เท่าไหร่อ่ะ
ไม่งงอ่ะเออ เออ
ถูกสอง
โอ้โห เอาเร็วเร็วเอาเอาเอา
เขียวถูกละ
ถูกหนึ่ง
เหลืองถูกแล้ว
คนแม่
จักอย่างเนาะ
ถูกหนึ่ง
เป็นอย่างก็ถึงหนึ่งวะ มันโมเมนต์เลยแบบนี้ มันไม่จ่ายนะมันไม่จ่ายเอาไว้นี่เดียว ลงไป
ถูกหนึ่ง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ เราไม่เคยเอาสีน้ำเงินไปใกล้สีแดง
ถูกสอง
อ๋อ อ๋อเอาพูดจริงว่า
ถูก
เออ
เออ